สวัสดีค่ะ ที่นี่โกลบอลเฮาส์สาขาพังโคนกับรายการนัดกับลักค่ะ รายการที่มีแต่สาระและโปรโมชั่นดีๆ มาบอกกล่าวท่านผู้ชม เราจะเจอกันทุกวันจันทร์ค่ะ เวลาสองทุ่มตรงนะคะ และเป็นรายการที่สายช็อปไม่ควรพลาด เพราะจะรู้โปรโมชั่นและข่าวสารดีๆ แบบนี้ก่อนใครเลยนะคะ ก่อนอื่นลักฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจของโกลบอลเฮาส์สาขาพังโคนของเราไว้เลย เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆ ที่ลักจะนำมาบอกกล่าวกันทุกสัปดาห์นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe ในช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ลักด้วยนะคะ และสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ ท่านผู้ชมรู้หรือไม่ว่าโกลบอลเฮาส์สาขาพังโคนของเรามีโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดนี้ค่ะ เมื่อคุณลูกค้านะคะ ซื้อสินค้านะคะ ทุกแผนกที่ร่วมรายการค่ะครบ ห้าพัน บาทขึ้นไป ลูกค้าก็สามารถที่จะกดรับคูปองส่วนลดเพิ่มนะคะ ตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาทสูงสุดถึง สองร้อย บาทกันเลยค่ะ ลูกค้าสามารถที่จะกดรับคูปองส่วนลดเพิ่มนี้ได้ ทางแอปพลิเคชัน Click and Collect ของเราค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่มีแอปพลิเคชันนี้ก็สามารถสอบถามรายละเอียดการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ ทักแชทเข้ามาสอบถามกับแอดมินของเราได้เลย หรือว่าลูกค้าสอบถามเรื่องการกดรับคูปองส่วนลดเพิ่มนี้ ก็สามารถที่จะทักแชทเข้ามาสอบถามกับแอดมินของเราได้เลยนะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับโปรโมชั่น สัปดาห์นี้ถูกใจกันบ้างไหมคะ อย่าลืมมาใช้คูปองส่วนลดเพิ่มนี้กันเยอะๆที่โกลบอลเฮาส์สาขาพังโคนนะคะลักรออยู่เรามีนัดกันอยู่นะคะ โปรโมชั่นนี้เริ่มแล้ววันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ และสำหรับสัปดาห์นี้ก็หมดเวลาของลักแล้ว เราต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดโปรโมชั่นแบบนี้อีก โกลบอลเฮาส์แอร์เย็นชอบเพลินเดินสบาย สวัสดีค่ะ